สวัสดีค่ะกลับมาแล้วค่ะวันนี้จะมาเปิดไพ่ดูเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการสอบนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น้องๆกำลังสอบเข้ากันใช่ไหมคะแล้วก็ตัวอาจารย์เองนะคะก็ได้เปิดไพ่ดูผลให้น้องๆหลายท่านเลยดูให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยบางคนก็เป็นห่วงมาดูแทนลูกนะคะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับไพ่กันดูว่าวิธีการเปิดไพ่ในเรื่องของการสอบหรือผลการสอบนะคะหรือการเรียนนะคะดูยังไงแล้วก็จะแอบสอนไปด้วยขออนุญาตแอบสอนนิดนึงนะคะเผื่อใครๆที่มีไพ่อยู่แล้วอยากจะเปิดดูให้ตัวเองหรือดูให้เพื่อนคนสนิทก็ได้นะคะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะคะก็เตรียมไพ่นะคะเตรียมไพ่ก็สับไพ่ <laughs> สับให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตั้งจิตนิดนึงตั้งจิต บอกไพ่นะคะพูดในใจก็ได้นะคะ <laughs> ตั้งจิตว่าแบบ ขอคำทำนายที่แม่นยำเที่ยงตรงนะคะประมาณนี้อ่ะเรามาดูกันอ่ะสมมุติว่า มีน้องนะคะอยากจะสอบเข้าคณะแพทย์ <laughs> เข้าคณะแพทย์มีกี่มหาวิทยาลัยที่จะเข้าคะอ่ะหนึ่งสองสามบอกชื่อมาเลยคณะแพทย์ของมอนี้มอที่หนึ่งมอที่สองมอที่สามนะคะก็บอกชื่อมาเลยเราก็หยิบไพ่สามใบเลือกหยิบแบบนี้นะคะ ขอดูผลการสอบเข้ามอที่หนึ่งนะคะ ขอดูผลการสอบเข้ามอที่สองแล้วก็ขอดูผลการสอบเข้ามอที่สามนี่นะคะอ่ะ เก็บก่อนนะ <laughs> นี่นะคะมอที่หนึ่งเป็นยังไงโอ้โหสามเหรียญ ภาพนี้ดูดีไหมคะ <laughs> ถามคนที่ไม่มีความรู้อะไรใดๆเลยไม่เคยอ่านไพ่ทาโร่มาก่อนไม่เข้าใจไม่ได้เรียนรู้ไม่มีข้อมูลไพ่นี้ดูดีไหมคะถ้าดูดีก็คือสอบผ่านแล้วค่ะ <laughs> นะคะใบที่สอง มอที่สองโอ้โหหนักกว่าเดิมดีกว่าเดิมคุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจ <laughs> ไม่ใช่แต่เราดีใจคุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็มอที่สามนะคะโอเคอันนี้เป็นดาบเท่าไหร่เนี่ย seven of swords นะคะเจ็ดดาบนะคะอ่ะผลทำนายออกมาก็คือใบที่หนึ่ง มีความโชคดีไพ่ใบนี้ตีความประมาณว่ามีความโชคดีมีความสำเร็จที่เป็นไปอย่างที่เราหวังนะคะส่วนใบที่สองนี่คือมีความสุขนะคะมีความสุขก็เท่ากับมีความสำเร็จมีความมั่นคงได้มอที่เราชอบได้มอที่ต้องการก็คือมอที่สองนี้นะคะไพ่ใบนี้ตอบแบบนี้นะคะส่วนมอที่สามที่เลือกไว้ก็ เกณฑ์การสอบผ่านดูจากดูจากภาพนี้เลยนะคะลองลองลองใช้จินตนาการของคุณนะคะไม่ไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องการตีความความรู้หรือข้อมูลอะไรใดๆดูจากภาพนี้คิดว่าสอบได้ไหมคะ <laughs> ก็นะตามภาพเลยนะคะเกณฑ์การได้ค่อนข้างน้อยค่อนข้างค่อนข้างจะ ต่ำนะคะมอนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ การตอบคำถามเกี่ยวกับการสอบเนี่ยมันก็คือการคาดคะเนยังไงไงเราก็ต้องทำความเข้าใจกับคนที่มาดูไพ่ด้วยนะคะว่าอันนี้มันคือการคาดคะเนด้วยสื่อ ด้วยสื่อการทำนายเพราะฉะนั้นอย่าเอาเป็นเอาตายว่าฉันเชื่อฉันเชื่อมากมันจะต้องได้อย่างนี้คือก็ต้องรอดูผลด้วยนะคะลุ้นไปด้วยกันกับหมออย่างเงี้ยนะคะ <laughs> อ่ะมาทีนี้น้องเนี่ย ก็อยากจะถามเพิ่มว่าเอออย่างมอที่มีโอกาสได้เนี่ยค่ะถ้าเข้าไปเรียนแล้วหนูจะเรียนไหวหรือเปล่า อะไรอะไรมันจะดีไหมนะคะภาพรวมการเรียนของที่มอ มอนี้ที่สอบเข้าได้เนี่ยมันดีหรือเปล่านะคะเราก็มาหยิบไพ่เปิดดูนะคะมอที่หนึ่งนะคะสมมติสมมติเราดูในเรื่องของภาพรวมการเรียน แล้วก็ภาพรวมการใช้ชีวิตแบบนี้นะคะเราก็หยิบสองใบนะคะหยิบเพิ่มขึ้นมานะภาพรวมการเรียนภาพรวมภาพรวมการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้นะมอที่สองนะคะ มอที่สอง ภาพรวมการเรียนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยดูคร่าวๆง่ายๆแบบนี้แหละนะคะสำคัญก็คือมีพื้นฐาน สักนิดสักหน่อยก็ดีนะคะมีพื้นฐานหน่อยว่าไพ่แต่ละใบมันเป็นไพ่ดีหรือไพ่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะนี่อึ๊บอุ๊ยโอ้โห แหมนะมอที่หนึ่งนะคะภาพรวมการเรียนคือเรียนด้วยความสบายใจนะคะผลผลการเรียนภาพรวมๆแบบคร่าวๆไม่ได้เจาะลึกทีละปีนะคะเอาภาพรวมการเรียนสอบสอบได้นะคะแล้วก็ผลการเรียนดีนะคะ happy สบายใจมีความสุขไม่ได้หนักหนาไม่ได้ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงคุณเลยนะคะน่าจะเรียกว่าชิลๆสบายๆเรียนได้ไม่มีปัญหาผลการเรียนดีจบครบหลักสูตรนะคะแล้วก็ไม่เครียดด้วย The Fool ก็คือไม่เครียดนะ happy มีความสุขนะคะเรียนเรียนสบายๆไม่กังวลนะคะใช้ได้อยู่นะคะส่วนในเรื่องของภาพรวมการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยได้ Ace of Wands นะคะหนึ่งไม้เท้าก็หมายถึงว่าเออบรรยากาศดีเพื่อนๆก็ดีนะคะแล้วก็อุปสรรคในการใช้ชีวิตน้อยนะคะเรียกว่ามันไปเรื่อยๆ ไปตามที่เราใช้ชีวิตได้แบบสบายๆนะคะแล้วก็สมเหตุสมผลนะคะมีความสบายใจโล่งใจไม่มีศัตรู <laughs> มีแต่มิตรที่ดีช่วยเหลือกันถ้าหนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันจะเน้นไปในทางที่สังคมดีแล้วก็ช่วยเหลือกันนะอาจารย์ใจดีประมาณนี้นะคะเรียนได้วิชาการได้ได้ประโยชน์ได้ความรู้แล้วก็ได้ใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีเรื่องหน้าสิวหน้าขวานหรือไม่มีเรื่องที่ทำให้กลุ้มใจกังวลใจนะคะประมาณนี้นี่คือมอที่หนึ่งที่สอบได้เนาะะไปดูมอที่สองผลการเรียนภาพรวมเป็นอย่างไรนะคะได้ The High Priestess นะคะผลการดีผลการเรียนดีเลิศดีมากดีสุดดีขั้นสุดมีสิทธิ์ลุ้นเกียรตินิยมอะไรแนวๆนี้นะคะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะคะมีชื่อเสียงระหว่างการเรียนซะด้วยสินะคะเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการฝึกงานนะคะก็ จะอยู่ใน สภาวะที่ค่อนข้างดีเลิศ <laughs> เป็นเด็กเกรด A อะไรแนวๆนี้ A บวกนะคะมาส่วนในเรื่องของ การใช้ชีวิตภาพรวมทั่วไปนะคะ Page of Swords นะคะปรับตัวเยอะอยู่เหมือนกันนะคะหนึ่งดาบเด็กขอโทษค่ะเด็กถือดาบนะคะ ปรับตัวเยอะเหมือนกันเพราะว่า ถ้าเท่าที่เท่าที่อ่านโครงสร้างไพ่คร่าวๆนะอาจจะมาจากครอบครัวที่แบบว่ามีคนดูแลเยอะนะคะอาจจะเป็นคุณหนูคุณหนูหน่อยสบายๆมาตลอดนะคะแล้วก็การเรียนเนี่ยไม่ได้มีที่ผ่านมาไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะคะทุกอย่างถูก support ได้อย่างครบวงจรแต่พอเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยปุ๊บที่เฉพาะที่มอนี้นะมสองที่สอบได้นะพอเข้ามาปุ๊บ ก็ต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันนะคะ ข้อดีก็คือได้เติบโตเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะติดงองแงเล็กน้อย <laughs> ติดงองแงเหมือนเด็กๆเล็กน้อยแล้วก็อาจจะเหนื่อยในช่วงแรกๆนะคะปรับตัวเยอะหน่อยแล้วก็ต้องช่วยเหลือดูแลตัวเองไม่มีใครมา support ตลอดนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าต้องเลือกคบเพื่อนนิดนึงนะ <laughs> แล้วก็ต้อง Page of Swords เนี่ยอาจจะตีความหมายได้ประมาณว่าต้องระมัดระวังในการตัดสินใจการใช้ชีวิตอย่าอย่าเลือกทางผิดอะไรเงี้ยนะคะซึ่งไพ่อันนี้มันก็เป็นมันไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เป็นการอ่านตีความภาพรวมนะคะในรายละเอียดลึกๆเนี่ยมันก็สามารถจะเปิดไพ่เป็นชุดได้อีกนะคะอ่าอันนี้ก็คือวิธีการดูนะคะว่าจะสอบติดไหมติดที่ไหนใช้ชีวิตดีไหมภาพรวมการเรียนเป็นอย่างไรนะคะมีอีกอันนึงที่อยากจะมาสอนมาแนะนำกันก็คือเช่นดูคะแนนสอบนะคะอันนี้ อยากจะแนะนำก่อนว่าดูคะแนนสอบอะไรดูเป็นรายวิชาเลยไหมอยากดูวิชาไหนก็ถามอะไรเงี้ยนะคะหรือจะดูเป็น จี พี เอ ภาพรวมว่าเท่าไหร่ก็บอกได้เช่นต้องการต้องการ จี พี เอ สักสามจะได้ถึงสามไหมหรือต้องการ จี พี เอ แค่ผ่านแค่ สองจุดสอง สองจุดห้า อะไรเงี้ยต้องถามก่อนว่าเจ้าชะตาเนี่ยคาดหวังเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงจะดูได้เพราะว่าถ้าถ้าไม่รู้ไม่รู้เป้าหมายเลยเนี่ยมันจะกว้างเกินไปนะคะก็ต้องรู้ก่อนเช่นอ่ะสมมตินะต้องการ สามจุดห้า สามจุดห้า นี่คือเกียรตินิยมใช่ไหม <laughs> ต้องการ สามจุดห้า จ้ะจะได้ไหมได้ลุ้นเกียรตินิยมมาอ่ะอย่างเงี้ย ดูภาพอย่างเดียวอ่ะได้ไหมคะ ยากเนาะ <laughs> ภาพแบบนี้คือยากนะคะก็เรียกว่าแปดไม้เท้านะคะโอกาสที่จะได้ สามจุดห้า นี่ยากหน่อย สามจุดสอง จะถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ก็เรียกว่าเป็นเป้าหมายที่อาจจะเลือนลางนิดนึงแต่ว่าก็ต้องให้กำลังใจให้กำลังใจคนดูดวงด้วยนะคนที่เขามาดูเขาก็มีความความคาดหวังเนาะให้กำลังใจหน่อยว่าไม่ง่ายเลยค่ะถ้าจะได้ สามจุดห้า โอกาสก็มีน้อยอยู่นะคะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้หมายถึงไม่มีเลยนะอะไรเงี้ยนะคะอ่ะมาลองจับอีกใบหนึ่งได้ไหม สามจุดห้า อ่ะอันนี้นะคะ Six of Wands นะคะเอ่อได้ตามคุณภาพของของเจ้าชะตาเลยนะคะเจ้าชะตาเนี่ยขยันใส่ใจมากๆอาจจะไม่ใช่คน genius ไม่ได้แบบฉลาดไม่ได้เก่งแบบเวอร์เป๊ะปังไปหมดทุกอย่างแต่ว่าด้วยความขยันความมีวินัยนะคะมีโอกาสที่จะได้คะแนนถึง สามจุดห้า แบบนี้เนาะบางท่านก็มาดูเรื่องของการสอบ TOEIC TOEFL อยากมาดูว่าได้คะแนน TOEIC TOEFL ไอ เอลท์ ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะก็บอกมาเลยว่าต้องการเท่าไหร่จ้าเช่นอยากได้ TOEIC ห้าร้อยห้าสิบค่ะจะถึงไหมคะ <laughs> แอบเปิดไพ่ดูนะ ถึงไหมนะ Page of Pentacles นะคะเรียกว่า เอ่อห้าร้อยห้าสิบเนี่ย ปิ่มปิ่มเป๊ะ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 เลยห้าร้อยห้าสิบแบบเป๊ะๆไม่มีเกินแนวนั้นนะคะมีโอกาสได้ค่ะมีโอกาสได้เหมือนกันแต่ประมาทไม่ได้เลยนะถ้าเป็นไพ่แบบนี้ Page of Pentacles นะคะเรียกว่าเอ่อเอ่อต้องต้องจริงจัง จริงจังมากๆแล้วก็เตรียมตัวอย่างดีนะคะถ้า ประมาทอาจพลาดได้เหมือนกันนะเอาจริงแต่ว่าในไพ่ลักษณะแบบนี้ไพ่แบบนี้นะคะสามารถที่จะตีความได้ว่า ได้คะแนนถึงห้าร้อยห้าสิบนี่นะคะอ้าวมาแล้วดูอีกอันหนึ่งสมมติอยากได้แค่สี่ร้อยห้าสิบก็พอค่ะไม่ได้เอาเยอะ <laughs> จะเอาคะแนนไปไปสำหรับการประกอบการสอบหรือการ ย้ายตำแหน่งงานค่ะเอาสี่ร้อยห้าสิบพอถึงไหมคะพี่อะไรอย่างเงี้ยนะก็ดูให้นะอันนี้คือ Knight of Cups นะคะก็ได้แบบสบายๆสี่ร้อยห้าสิบพอดีพอดีนะคะไม่ได้ยากมากการสอบไม่ได้ยากมากแล้วก็เราสามารถที่จะทำได้ที่เราติวไปเนี่ยก็ทำให้เราทำคะแนนได้เยอะเหมือนกันนะคะ Knight of Cups นะคะถือว่าโอเคเลย Cups เนี่ยหมายถึงถ้วยเนี่ยหมายถึงความมั่นคงเนาะเราสามารถไปแตะถึงคะแนนสี่ร้อยห้าสิบค่ะแต่ถ้าไพ่แบบนี้คงไปไม่ถึงห้าร้อย <laughs> ไม่ถึงนะคะก็อยู่สี่ร้อยห้าสิบกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นวิธีการดูไพ่นะคะในเรื่องของการสอบคะแนนสอบนะคะหลายๆคนก็กังวลเนาะดูอยากรู้อ่ะมาดูไพ่ซะหน่อย จะได้สบายใจว่าเออไพ่ว่ายังไงแล้วก็ไปรอลุ้นเอาว่าผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะสอบถามมาได้เลยใครที่อยากเอาวิชาไปใช้นะคะดูให้ตัวเองดูให้เพื่อนดูให้คนที่เรารักหรือนำไปประกอบอาชีพก็สอบถามมาได้นะคะยินดีสอนค่ะแล้วก็วันนี้นะคะก็เป็นการสอนแบบเล็กๆน้อยๆนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ